ก็คือเธอใช่ไหม คนที่ทำให้หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว
สนับสนุนโดย อมตะลันตารีสอร์ท ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิ CS Professional จำกัด บริการให้เช่าเครื่องถ่ายเอกสารครบวงจร
อาชี รอนานยัง หิวมากเลยท้องร้องแล้วไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
เป็นยังไงบ้างไหวไหม
ไหวไม่ต้องห่วง
แล้วนี่แปลกที่อะนอนสบายหรือเปล่า
ก็ นอนไม่ค่อยหลับอ่ะสงสัยเตียงที่นี่จะแข็งเกิน
หรอ อดทนหน่อยนะอีกไม่นานก็จะได้กลับบ้านแล้วแต่นี่ถ้ามีอะไรเนี่ยรีบบอกเลยนะเข้าใจไหม
ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะสบายมาก
อืม
มาทำอะไรกันตรงนี้ เธอไม่รู้เหรอรุ่นน้องว่าตรงเนี้ยมันเป็นมุมอับ คุณแพตตี้อาจจะเกิดอันตรายได้
ไม่เป็นไรหรอก อย่าโทษอลิสเลยพอดีว่า ฉันเป็นคนพาเขามาตรงนี้เองอะ ฉันมีเรื่องอยากถามเขานิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วคือฉันหิวแล้วอะ เราไปกินข้าวกันเถอะ
อืมอาชี
คุณแพตตี้นั่งรอที่โต๊ะนี้นะคะ เดี๋ยวฉันไปตักอาหารมาให้
อ่าค่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะคะนั่งตรงไหน
อืม เดี๋ยวฉันไปนั่งโต๊ะนู้นค่ะ
อ่ะทำไมต้องไปนั่งไกลกันด้วยล่ะคะ มานั่งกินด้วยกันเถอะค่ะ
อืม แต
อ่ย่าแตะเลยค่ะ คือมานั่งกินด้วยกันเถอะนะคะพอดีว่าแพตตี้ไม่อยากนั่งกินข้าวคนเดียวอะค่ะ เอออลิสเดี๋ยวอลิสมานั่งข้างๆแพตตี้นะส่วนชามาก็นั่งข้างๆอาชิโอเคนะ
ได้ค่ะตามนั้น
งั้นคุณแพตตี้รอที่โต๊ะนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแพตตี้จัดการตัวเองได้
เออชามาหิวแล้วเราไปตักข้าวกันดีกว่าค่ะ
อืมจริงด้วยฉันก็หิวเหมือนกันชามา
อืมได้ได้ได้ โอเค
สวัสดีครับแม่ปิ่น
อ้าว สวัสดีค่ะไหว้พระเถอะค่ะสารวัตร อ่ะเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ เออน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะ
สบายดีครับแม่ปิ่น
โล่งใจไป ถ้ายังไง แม่ฝากช่วยดูแลด้วยนะ
ผมจะดูแลมันอย่างดีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
สารวัตรที แล้วนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมาทำอะไรกันตรงนี้
พอดีว่าผมเห็นแม่ปิ่นเขายืนอยู่นะครับก็เลยเดินเข้ามาทักทายกะว่าเดี๋ยวพอคุยแม่ปิ่นเสร็จก็จะเข้าไปหาท่านในบ้านพอดีครับ
แล้วนี่คุยกันเสร็จหรือยัง หรือว่าจะให้ฉันเข้าไปรอในบ้านก่อนไหม
อ๋อ พอดีคุยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันนิดหน่อยนะคะคุณไม่มีอะไร
ถ้างั้นเข้าบ้านกันไป ดีครับ
ค่ะไปเถอะค่ะ ข้างนอกมันร้อนข้างในเย็นๆสบายๆเดี๋ยวสักพักแม่จะให้เด็กไปเสิร์ฟน้ำนะคะ
ครับขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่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 นะ นี่ ได้ไหม อะ ไม่ต้องรอหรอกจะได้ไม่หิวรู้ไหม ได้กินเองด้วยไหนอ่ะ อ่ะไปเลย ชิมอันนี้ด้วย อ่า อร่อยไหม อืม เลอะหมดแล้วนี่มา อีก ไม่หิวเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแพตตี้ทานก่อนเลย
อ่า ค่ะ ให้ชี้กินนี้ได้
อร่อยเธอกินเลยชามา กินเยอะ
นี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับมิกในข่าวเที่ยงวันนี้ ล่าสุด เสี่ยภิรมย์ศิวัชพลกลไก หรือนักการเมืองดังที่เรารู้จักดีในนามแมวเก้าชีวิต ได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจเป็นครั้งที่สองหลังจากเหตุการณ์โดนลอบทำร้ายที่ผ่านมา ซึ่งสีหน้าวันนี้ของเสี่ยภิรมย์ดูสดใสมากขึ้น และบอกว่าพร้อมจะตอบทุกคำถาม เพื่อให้การทำงานของตำรวจเป็นไปอย่างราบรื่นมากที่สุด
จะไปไหนอ่ะ
เบื่อเบื่อ เลยว่าจะไปหาคุณแพตตี้เขาหน่อย
จะไปทำไมก็ให้เขาพักผ่อนบ้างเหอะ
ก็มันว่าง อยู่แล้วมันเบื่อ ไม่มีอะไรทำ แล้วเรื่องพี่ทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังนั่งเช็คข่าวอยู่อ่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรนะเออ ว่างใช่ปะไอ้รุ่นน้อง มานวดให้หน่อยสิ ปวดคอมากเลยอ่ะสงสัยนอนตกหมอนอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
อันนี้อยู่ในภารกิจด้วยเหรอ
ใช่สิ ก็ฉันบอกเธอแล้วว่าถ้ารุ่นพี่สั่งให้ทำอะไร รุ่นน้องก็ต้องทำ
แต่ฉันนวดไม่เป็น
ไม่ได้ยากเลย มา มานวดหน่อยปวดคอมาก เออ เฮ้ย ใช้แรงหน่อย
แรงสุดๆแล้วเนี่ย
เป็นบอดี้การ์ดภาษาอะไรวะ มีแรงแค่เนี้ย
ก็ฉันนวดไม่เป็น
ทางนี้ทางนี้
งั้น รุ่นพี่ก็สอนฉันหน่อยสิ
เออ เดี๋ยวทำให้ดู
มาเลยรุ่นพี่ฉันพร้อม เรียนรู้
นี่ เวลานวดต้องทำแบบนี้ ก็ใส่แรงลงไปหน่อย
แล้ว ตรงแขนนะรุ่นพี่
โห มันจะยากอะไร นี่ เป็นไง
วิ
เนี่ย เวลานวดเธอต้องทำแบบนี้ ฉันจะได้หายเมื่อย
เอ้ยแล้วถ้าเกิดว่า รุ่นพี่ปวดขมับขึ้นมา ฉันจะนวดยังไงอ่ะ
ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ ก็แค่นวดแบบนี้ เป็นไง
เฮ้ยรุ่นพี่ขอตรงหลังอีกนิดนึงได้ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่แหละ ฉันมาสอนเธอนวด ให้เธอมานวดฉัน
กำลังฟินเลย
ไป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 
เธอมาทำแบบนี้ได้ยังไง หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว ที่ไหน เป็นอย่างนั้นกับใครต่อใครมาตั้งนาน
จะไปไหนคะ
พี่นาทีแน่ใจเหรอ ว่าที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ไม่มีใครรู้
แล้วฉันต้องทนไปอีกนานแค่ไหนหรอ ฉันชักจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะ
นะ
เธอมาทำแบบนี้ได้ยังไ
อดทนหน่อยนะ
อลิส
ง หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว ที่ไหน เป็นอย่างนั้นก็คือเธอใช่ไหม คนที่ทำให้หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้คนอย่างเธอคนนี้ คนดีแสนดี วันนี้กลับหลังคงไม่ทัน Because I like you ลองมองตาของฉันแล้วเธอก็พอจะรู้ ใจดวงเดียวดวงนี้ข้างในมี เธอ อยู่มาตั้งนานถ้าให้ฉันท้อใจตอนนี้คงสายไป สายไปแล้วนะหัวใจ ใจดวงเดียวดวงนี้ข้างในมีเธอ อยู่มาตั้งนานถ้าให้ฉันท้อใจตอนนี้คงสายไป สายไปแล้วนะหัวใจ